ค่ะ สวัสดีค่ะ แคท เจ บี เก้า ค่ะ วีรการจรัสธนากุลค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสยามค่ะ ปีหนึ่ง คณะบริหารธุรกิจค่ะ เป็นคนคุยง่ายค่ะ เป็นคนพูดตรง แล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ ถ้าใครเจอแคทข้างนอกสามารถทักได้ค่ะ ยินดี เป็นคนเปิดเผยค่ะ ไม่เก็บความลับ <laughs> จุดเด่นในร่างกายเหรอคะ ก็รอยยิ้มค่ะ เด่นที่สุด ยิ้มสวยมั่นใจค่ะ ถ้าเป็นเอกลักษณ์ในหน้าหนูก็คือจะเป็นดวงตาค่ะ เป็นคนที่ตาเล็ก แต่ก็น่ารักนะ <laughs> มั่นใจในตัวเองสูงค่ะ โลกส่วนตัวสูงมาก ที่ภูมิใจมากที่สุดในชีวิตก็อย่างเช่นวันนี้ภูมิใจที่สุดในชีวิต เพราะว่าเป็นเวทีแรกที่หนูประกวดด้วยมั้งคะ แล้วก็ได้เข้ารอบสิบคนสุดท้าย ภูมิใจมาก ก็ต้องทำให้แม่รู้ว่าหนูก็ทำได้นะ ค่ะ อยากเป็นพรีเซนเตอร์นางแบบแล้วก็นักแสดงค่ะ
In, in, in. Yeah. Yes, yes, this. I'm bringing, bringing, let, let's go. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
In this corner.
다 똑같은 거 말고 나를 위한 슬로건 다 비슷한 생각들 말고 나를 위한 로고. What you want, what you do, Tell me baby what you do. Yeah, 언제나 눈치 보지 말고 step, step, wake up. I can't change. 아무리 어려도 누가 뭐라 해도 모두 내 맘대로 Pop, pop, pop my car. 신경 쓰지 말고 모두 하늘 위로 Do it, do it, do it better. Change, boy, boy, boy. 생각대로 change. Change, girls, girls, girls. 나를 따라 change. 모두 다 change. 모든 걸 change. 이제는 change. Change, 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 change.
ก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาประกวด แล้วก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าเข้าไม่คิดว่าจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้ แต่ก็ทำได้ก็สู้ๆค่ะ แรกวันแรกที่เข้ามานี่แบบไม่รู้จักใครเลยประหม่ามาก แล้วพอไปไปมาๆก็สนิทกันซะแล้ว เข้ากันง่ายค่ะ ทุกคนคุยง่าย friendly มาก นิสัยดีน่ารักค่ะ Everything is mine ค่ะ ทุกอย่างไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องยิ้มสู้กับมัน ไม่ว่าเราจะล้มวันไหนที่เราล้มวันไหนที่เราท้อแท้ ถ้าเรายิ้มได้สักวันหนึ่งสิ่งที่ดีมันต้องเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เป็นกำลังใจให้แคทอยู่นะคะ แล้วก็ช่วยโหวตให้แคทด้วยนะคะ เจ บี เก้า ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ